สวัสดีค่ะอยู่จากช่องแม่บ้านเจ้าปัญหานะคะ วันนี้ก็อยู่ที่เศวตกมลนะ บ้านสวนเศวตกมลนะ คือทุกคน <laughs> เวลานี้เป็นเวลา5โมงเย็นนะ5โมงครึ่ง5โมงครึ่งจะแบบ5โมง40กำลังจะ6โมงอะไรแบบนี้นะ ซึ่งคือมันมืดเร็วมาก ค่ะพอเริ่มเข้าหน้าหนาวนะ อากาศก็คือแบบว่าก็จะมืดเร็วนะก็แล้วก็เวลาเช้าก็จะสว่างเร็วนะ เหมือนตีห้าก็จะเริ่มสว่างนะ แล้วก็เวลา5โมงเย็นอย่างนี้นะ ก็จะมืดเร็วนะ คือก็อันนี้คือทางอีสานก็จะคล้ายๆกับทางเหนือแล้วนะ <laughs> คือเวลาค่อนข้างที่จะแบบอันนี้นะ จริงๆแล้วมันมืดมาก แต่ว่าอันนี้คือเขาเปิดไฟเอาไว้นะทุกคน จะเห็นว่าเห็นเงาเลยนะ คือ5โมง5โมง40ได้นะ ยังไม่6โมงนะ คือปกตินะ ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนนะ บางทีทุ่มหนึ่งก็ยังสว่างอยู่เลยนะ เออ อันนี้ก็เป็นเข้าหน้าหนาวนะ แต่ก็ปีนี้ไม่รู้ทำไมเขาบอกว่าปีนี้จะหนาวมาก แต่ว่า ยูมีความรู้สึกว่าตั้งแต่ลอยกระทงแล้วไม่ค่อยหนาวนะ อันนี้นะบ้านสวนเศวตกมลนะที่ สกลนครนะ สว่างแดนดินนะอำเภอสว่างแดนดินนะ ซึ่งก็สมัยก่อนเวลาที่อยู่มาที่นี่นะ เวลาจะถ่ายคลิปจะแบบถ่ายรูปอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะแบบเกรงใจเพราะว่าคนเยอะมากนะ <laughs> เมื่อก่อนคือแบบว่าเป็นมุมที่แบบว่าเนี่ยอยู่อยากจะถ่ายนะ เมื่อก่อนตรงศาลาหรือตรงเนี้ยนะ คือค่อนข้างจะมีคนเยอะมากนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย คือเหมือนกับว่าเดี๋ยวนี้ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวนะ เพิ่มขึ้นมาใหม่เยอะมากในสว่างแดนดินนะ ผู้คนก็กระจายกระจายกันไปนะ แต่ว่าสำหรับที่บ้านสวนเศวตกมลนะ ก็ยังมีลูกค้าประจำนะ คือบางครั้งที่อยู่มาตรงนี้ก็ เป็นอีกโซนหนึ่งที่อยู่ไม่ค่อยมีโอกาสได้ถ่าย เพราะว่าเกรงใจคนที่เขาแบบว่ามากินข้าวอะนะ เพราะว่าก็จะนั่งกันเต็มไปเลย <laughs> ยูก็เลยไม่กล้าถ่ายคลิปนะ อันนี้คือวันนี้มีโอกาสนะเห็นแบบโล่งๆยูก็เลยถ่ายคลิปตรงนี้เลยกลางร้าน <laughs> เป็นที่หนึ่งที่อยากจะถ่ายแบบในช่วงเวลานี้นะ คือค่อนข้างที่จะมืดแล้ว แล้วก็จะมีแสงไฟนะ กับข้าววันนี้ยูมากินเลี้ยงนะ ก็มีปอเปี๊ยะทอดนะ แล้วก็จะมีต้มแซ่บปลานะ น่าจะเป็นยูไม่แน่ใจเรียกว่าปลาอะไร <laughs> แต่ว่ากระดูกเยอะมาก <laughs> ก้างเยอะก้างเยอะ แล้วก็อันนี้เป็น กุ้งราดซอสมะขามนะ แล้วก็มียำถั่วพูนะยำ เป็นน่าจะยำหัวปีนะ ก็มีไข่มีอะไรแบบนี้นะสำหรับอาหารที่เศวตกมลนะ ก็มีกับข้าวหลายอย่างนะ ที่วันนี้ก็มีแบบข้าวผัดปูด้วยนะ ก็มีปอเปี๊ยะมีข้าวผัดปูอะไรอย่างเงี้ยนะยูก็มีความรู้สึกว่าอาหารเขามีความรู้สึก <tsk> มันจานเล็กลงหรือเปล่า <laughs> คือเทียบกับช่วงก่อนหน้านี้นะ รู้สึกว่าจานเล็กลงนะเนี่ย แล้วก็อันนี้นะข้าวผัดปูนะ ค่ะสำหรับรสชาตินะก็ยังอร่อยอยู่นะคะ ใครว่างก็แวะเข้ามากินกันได้นะ มาเที่ยวได้